สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุล ก็มีคำถามจากท่านผู้ชมมาอยากให้ผมรีวิวช่วยรีวิวเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงที่คุณภาพใช้ได้แต่ราคาขอแบบย่อมเยาวหน่อยวันนี้ผมเลยคัดมาให้แล้วเป็นแบรนด์ยี่ห้อมิตซูแม็กปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันสูงเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเจ็ดแรงม้านะครับด้านนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่องจากหลายๆคลิปที่ผมก็เคยอธิบายผมก็ใครที่เคยดูหลายๆอธิบายมาแล้วก็จะข้ามได้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่เคยใช้นะครับน้ำมันเบนซินนะครับเก้าห้าเก้าหนึ่งแก๊สเก้าห้าแก๊สเก้าหนึ่งใช้ได้น้ำมันเครื่องเติมเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อัตราหกร้อยห้าสิบซีซีถ้าเราไม่รู้อัตราปั๊บเติมแค่ปิ่มล้นออกมานิดๆพอปั๊มปั๊มตัวนี้ก็จะส่งสูงได้ถึงเจ็ดสิบเมตรระยะส่งไกลได้ถึงเจ็ดร้อยเมตรมิตซูแม็กเนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าที่เรียกว่าอืมราคาไม่แพงความคุ้มค่าสูงเขาจะคัดอุปกรณ์ที่เน้นๆมาอย่างเช่นอุปกรณ์ที่แบบอำนวยความสะดวกอย่างเช่นเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยบางทีบางคนก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องฉันดูเองอะไรเงี้ยฉันไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์หรอกฉันดูเองเราตัวนี้เองก็ไม่มีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เป็นระบบสตาร์ทด้วยมือดึงคาร์บูเรเตอร์ก็จะเหมือนกับเครื่อง เจ็ดจุดห้า เจ็ดแรง หกแรงครึ่งทั่วๆไปไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากแต่เครื่องปั๊มแรงดันสูงอะสิ่งที่ผมอยากจะเน้นท่านผู้ชมก็คือช่วงบริเวณเรากรองน้ำกรองน้ำกรองขยะเนี่ยท่านผู้ชมต้องกรองให้ดีถ้ามีขยะหรือมีลมเข้าไปในระบบเนี่ยน้ำมันจะไม่ขึ้นตรงข้อต่อตรงบริเวณทางดูดนะครับให้ท่านซีลให้ดี จุดนี้สำคัญมากระบบพวกนี้มันเป็นระบบสูญญากาศเลยท่านผู้ชมถ้าน้ำรั่วนะมีอากาศแม้แต่นิดเดียวท่านก็ดูดน้ำไม่ขึ้นมันถึงขึ้นก็ขึ้นไม่แรงนะครับมันจะเหมือนดูดน้ำหลอดแตกการซีลเทปพันเกลียวนะครับท่านผู้ชมดูเราจะต้องจับอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้มันจะตึง นะครับมันจะรัดดีปั๊บนะ แล้วข้อต่อหางไหลตัวนี้ให้ใส่ลูกยางอย่าลืมใส่ลูกยาง ให้ดีหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปให้ดี นะครับอ่า ส่วนอุปกรณ์พวกสายดูดพวกเข็มขัดสแตนเลสเนี่ยต้องซื้อต่างหากไม่ได้อยู่ในชุดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีชุดโปรโมชั่นให้ท่านได้ลองตัดสินใจเลือกแล้วก็จะมีราคาเฉพาะเครื่องเพื่อใครที่เขามีสายดูดแล้วหรือใครที่ไม่มีอะไรเลยอยากได้ชุดโปรผมก็จะมีให้พอท่านซีลด้านในเสร็จด้านนอกท่านจะมาสังเกตเห็นไหมมันจะมีรู รูบางทีลูกยางนะท่านผู้ชมลูกยางที่มันให้มากับตัวเครื่องมันทีมันไม่สนิทครับ พอมันไม่สนิทปุ๊บมันทำให้เรามีช่องอากาศ ทำให้อากาศเข้าได้ นะครับเราก็ต้องมาซีล ตัวด้านนอกอีกทีหนึ่ง พูดง่ายๆซีลนอกซีลในท่านดูยังไงก็ได้เช็คยังไงก็ได้อย่าให้มีอากาศเข้า ยิ่งท่าน คุมอากาศได้ดี แค่ไหนมันก็หมายความว่าน้ำท่านจะแรงแล้วท่านไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะน้ำมันก็จะออกดีพอผมซีลในซีลนอกดีคราวนี้ เครื่องรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาเราใช้งานเนี่ย สายตัวนี้มันเป็นสายอย่างดีนะครับของท่อน้ำไทยเวลาท่านใช้เนี่ยมันจะมีสเปคที่ได้มาตรฐานสวมก็สนิทแล้วก็เวลารัด เข็มขัดเนี่ยเข็มขัดก็จะเข้ามีความพอดีถ้าเป็นสายบางยี่ห้อเนี่ยมันจะรัดไม่ค่อยอยู่ นะฮะปึ๊กนะครับ อ้าวคราวนี้ สายน้ำออกทางน้ำออกเนี่ยผมจะไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับเพราะว่ายังไงก็ได้ผมจะซีเรียสทางดูด อ่าแต่ สายที่เป็นสายส่งน้ำทางออกของปั๊มแรงดันสูงพวกนี้ท่านจะต้อง ใช้ตัวที่มันรองรับแรงดันได้รองรับแรงดันไหวเพราะแรงดันตัวนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดบาร์ท่านผู้ชม สายต้องดี อ่า รัดแน่นตึ๊บนะ โอเค เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะเอาชุดสายแล้วก็หัวฉีดแบบปรับฝอยดับเพลิงมาให้ท่านได้ชมประสิทธิภาพ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอท่านต่อสายต่างๆเสร็จคราวนี้ก็เหลือแต่กรอกน้ำให้เต็มปั๊มมา ช่างอรุณมากรอกน้ำมา อ่าเราก็กรอกน้ำ ให้เต็มหม้อปั๊ม อ่ะพอ เต็มปั๊มเราก็พอแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ใช้หัวกะโหลกนะครับเพราะสายที่ผมเอามาเนี่ยระยะห้าเมตรผมไม่ต้องใช้หัวกะโหลกแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการดูดเกินเจ็ดเมตรท่านก็ต้องซื้อหัวกะโหลกหรือฟุตวาล์วเข้าไปเสริมแล้วท่านต้องกรอกน้ำให้เต็มสายให้เต็มฟุตวาล์วก่อนนะครับแล้วค่อยๆมากรอกเต็มปั๊มแต่วันนี้มันแค่ระยะห้าเมตรเราก็ไม่ต้องกรอกเต็มสายแล้วครับสายเนี่ยคุณลูกค้าจะสังเกตผมจะใส่แต่หัวกรองที่ทางตัวเครื่องยนต์ตัวบริษัทให้มาแค่นั้นวิธีการสตาร์ทไม่ยากนะครับเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ มีมาตรฐานที่ดีแล้วราคาไม่สูงเปิดสวิตช์ไปที่ on เปิดคันเร่งนะมันจะมีกระต่ายกระเต่ากับกระต่ายเราเร่งไปที่กระต่ายแล้วก็เปิดโช้คเปิดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วก็ดึงเวลาดึงนะครับจับเกาะๆอย่างนี้ แล้วก็ดึง นะครับแล้วก็เอาโช้คกลับที่ เดี๋ยวเรารอน้ำแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ผมมั่นใจว่าในระยะ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ย ตึกสามชั้นเนี่ยถึงแน่ นะตึกสามชั้นเนี่ย ถึงแน่นอน โอ้แรงดันดีมากนะครับ สายตัวที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยแรงต้องรับต้องไหวนะครับถ้าไม่ไหวเนี่ยสายแตกแน่นอน นะเพราะว่ามันจะถีบมาก สำหรับท่านที่ต้องการมีเครื่องเอาไว้ป้องกันอัคคีภัยป้องกันไฟไหม้ โรงงานป้องกันไฟไหม้บ้านเรือนนะครับ บางทีถังดับเพลิงเนี่ย ผมบอกถังใครที่เคยใช้ถังดับเพลิงจะรู้ว่าถังดับเพลิงเนี่ยเวลาไฟไหม้จริงๆอ่ะมันฉีดได้นิดเดียวแหละครับคุณลูกค้าแล้วมันก็หมดบางทีสู้ไม่ไหวผมแนะนำนะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยราคาไม่ต้องแพงสักตัวหนึ่ง นะครับท่านดูเลยครับประสิทธิภาพ เดี๋ยวผมฉีดลงน้ำให้ท่านได้ดู หรือท่านที่มีรถแมคโคร รถสิบล้อขนดินนะครับท่านต้องการเอาไว้ล้างรถสิบล้อ นะครับน้ำแรงมาก น้ำแรงมากนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวสำหรับท่านที่ต้องการเอาใช้งานสารพัดประโยชน์อย่างเช่นล้างรถล้างบ้านหรือป้องกันดับเพลิงแล้วก็ต้องการรดน้ำด้วยนะครับท่านก็จะซื้อหัวฉีดดับเพลิงตัวนี้ แล้วมันจะมีหัวปรับฝอยด้วยนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ท่านหัวปรับฝอยให้ท่านได้ดูกันเอาเอามือหมุนเอาแค่นี้ครับ หัวปรับฝอยออกมา แล้วก็หมุนเข้าไป นี่นะครับท่านก็จะเอาไป รดน้ำต้นไม้เร่งเครื่องไม่ต้องแรงนะครับรดน้ำต้นไม้ตามบ้านตามสวนของท่านก็ได้ นะ หัวปรับฝอย นี่สามารถปรับพุ่งตรงได้แล้วเวลาเราจะปรับก็บิด นะ บิดนิดนึงนะครับ หรือเราจะเอาบานๆหน่อยก็ได้ นะครับเราก็รดน้ำต้นไม้เราได้นะครับ รดน้ำต้นไม้ได้ ถ้ามันอยู่ไกลหน่อยเราก็ปรับพุ่ง นะ ปรับพุ่งหน่อย ครับก็สำหรับ มิตซูแม็กฝากท่านลูกค้าเครื่องรุ่นนี้ราคา ถือว่าไม่แพง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้อุปกรณ์พวกสายดูดหัวฉีดนี้จะไม่ได้รวมในเซ็ตนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีเซ็ตโปรให้ท่านท่านผู้ชมท่านลูกค้าที่เป็นลูกค้าของหนึ่งหกแปดเทวกุลด้วยเดี๋ยวราคาก็ ตัวแต่ละชิ้นถ้าซื้อแยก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 เนี่ยราคามันจะสูงแต่ผมจำราคาไม่ได้จริงๆจำได้แต่ราคาเครื่องอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็วันนี้ขอบคุณขอบคุณโอ้โหถือว่าหนักมากวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมลูกค้าผมหนึ่งหกแปดเทวกุลที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับที่มีวันนี้ได้ก็เพราะท่านผู้ชมท่านลูกค้าที่ให้การสนับสนุนวันนี้ผมขอบพระคุณมากส่วนตัวผมเองผมก็ตั้งใจจะหาสินค้าที่ดีและมีคุณภาพหลักของการหาสินค้าของผมผมจะต้องยืนที่คุณภาพก่อนนะครับแล้วราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆอบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้เกรดอะไรอันนี้เกรดอะไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกกันอย่างมิตซูแม็กเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงแต่คุณภาพถือว่าผ่านนะครับผ่านแต่ว่าจะให้ไป top ขนาด Honda Husqvarna อันนั้นก็ยังไม่ถึงนั้นนะครับเราก็ต้องเรียนแจ้งกันตามเนื้อผ้าตามตรงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับขอท่านผู้ชมกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ